รีวิวไมค์ที่โมใช้ในการถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่โมได้รับมาบ่อยเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าไมค์ตัวที่โมใช้ณปัจจุบันล่าสุดตอนนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นของตัว ดี เจ ไอ ค่ะ คลิปที่ทุกคนกำลังดูอยู่ฟังอยู่นะคะก็คือเป็นตัวไมค์ ดี เจ ไอ ตัวนี้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นตัว ดี เจ ไอ เนี่ยราคามันอาจจะสูงไป เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราอยากได้ตัวที่แบบราคาหลักร้อยได้ไหม แต่ว่าสามารถตัดเสียงรบกวนได้ด้วย โมแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ แบรนด์นี้เลย แบรนด์นี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่โมใช้นะคะ ราคาจะอยู่ที่อ่าห้าร้อยกว่า นี่ค่ะ ขนาดของน้องก็จะเล็กประมาณนี้นะคะ เขาจะมีมาให้นะคะ ไมค์สองตัว แล้วก็อันนี้เป็นตัวที่ใช้เชื่อมกับโทรศัพท์ของเรา ตอนนี้ที่ทุกคนกำลังฟังอยู่ โมใช้เป็นของไมค์ ดี เจ ไอ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวโมจะเปลี่ยนมาใช้เป็นของน้องตัวนี้ให้ฟังกันค่ะ เที่ยว เจ็ด วันด้วยงบ ห้าพัน ทริปนี้โมไปจันทบุรี ระยอง ชลบุรี แล้วก็กทมค่ะ
เที่ยว เจ็ด วันงบ ห้าพัน บาท ทริปนี้โมไปจันทบุรี ระยอง ชลบุรี แล้วก็กรุงเทพ จากสระบุรีไปอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรี คืนแรกโมกางเต็นท์นอนที่อุทยานค่ะ
ใครอยากดูคลิปเต็มนะคะ เดี๋ยวโมลงไว้หน้าช่องไปดูกันได้เลยค่ะ ส่วนใครที่อยากได้น้องตัวนี้นะคะ เดี๋ยวโมแปะพิกัดไว้ให้ค่ะ บ้านฟ้าโมแปะพิกัดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ